รองศาสตราจารย์สุขุม นวลสกุล อดีตอธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหง และนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์มองว่า สาเหตุการยุติบทบาทของแกนนำกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย นอกจากอุปสรรคด้านคดีความแล้ว ยังเกิดจากความเหนื่อยล้าของตัวแกนนำและความแตกแยกภายใน ซึ่งหากเคลื่อนไหวต่อไปจะไม่มีเอกภาพ และไม่เป็นไปตามจุดหมายที่ตั้งไว้
วันนี้ เคลื่อนไหวเพื่อให้เกิดความวุ่นวายทางการเมือง บทสรุปมันจะอยู่ตรงไหนคำตอบก็คือบทสรุปมันไม่ใช่การปฏิวัติเหมือนอย่างที่เคยเกิด นั่นประเด็นต่อมาผมว่าอีกฝ่ายค่อนข้างชัดเจนเฮ้ยวุ่นวายมากๆยุบสภานะ ซึ่งถ้ายุบสภาขึ้นมาเนี่ย การเมืองมันกลับไปสู่ระบบเลือกตั้งอีก ซึ่งพันธมิตรไม่เล่นอยู่แล้ว นะเพราะนั้นพันธมิตรดูไปแล้วนี่เคลื่อนออกไปเนี่ย มัน จุดจบไอ้จุดหมายนี่มันไม่เป็นไปอย่างที่ต้องการ
ส่วนเหตุผลที่พรรคประชาธิปัตย์ปฏิเสธการร่วมเคลื่อนไหวนอกสภากับกลุ่มพันธมิตร รองศาสตราจารย์สุขุมวิเคราะห์ว่าพรรคประชาธิปัตย์ยังคงอาศัยระบบรัฐสภาเป็นเครื่องมือในการลดความน่าเชื่อถือของรัฐบาล โดยมุ่งโจมตีจุดบกพร่องและความล้มเหลวของนโยบายประชานิยม เพื่อดึงเสียงสนับสนุนกลับคืนมา
เพราะฉะนั้นตรงนี้ประชาธิปัตย์เองผมว่าตอนนี้ก็สับสนเหมือนกัน ใจหนึ่งก็ จะสู้ทั้งข้างนอกใจหนึ่งก็จะสู้ทั้งข้างใน นะแต่ว่าไอ้ที่มองให้ดีก็คือว่า ประชาธิปัตย์เองเนี่ยนะฮะก็คงไม่ดันข้างนอกไปสุดๆเพราะดันข้างนอกไปสุดๆมันจะเกิดอะไรขึ้น ดันข้างนอกไปสุดๆถ้าทหารไม่ปฏิวัติเนี่ย ประชาธิปัตย์ทำอะไรได้ เอ้าต่อไปอีกนะถ้าเกิดทหารปฏิวัติขึ้นมาเนี่ยประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นประชาธิปัตย์สิ่งที่ต้องทำก็คือทำยังไงเนี่ย ให้มันโอละเวงถึงขนาดที่ว่าต้องจัดรัฐบาลกันใหม่ แล้วก็อีกฝ่ายอ่อนแอเหมือนกับเมื่อปี 51 ที่พอมีการยุบพรรคปั๊บเนี่ยมันกาดแตกแยกออกเป็นพรรคเล็กพรรคน้อยตรงนี้ทำให้สามารถที่จะรวบรวมเสียงข้างมากแบบใหม่ได้ นะคราวนี้วันนี้เนี่ยสถานการณ์ไม่เหมือนปี 51 วันนี้ถ้ายุบขึ้นมาเนี่ยเกิดมีการยุบพรรคขึ้นมา นะผมมั่นใจเลย นะยุบพรรคขึ้นมาเนี่ยเขาตั้งใหม่ได้ทันทีแล้วไม่มีใครแตกแถวเพราะว่าคนแตกแถวเนี่ยกำลังได้รับบทเรียนให้เห็นอยู่ทุกวันนี้
ส่วนเงื่อนไขที่จะทำให้แกนนำกลุ่มพันธมิตรกลับมาทำหน้าที่อีกครั้งมีอยู่2อย่าง คือพรรคร่วมรัฐบาลไม่ยอมฟังเสียงข้างน้อยในสภา และพรรคประชาธิปัตย์ยอมสละตำแหน่งสสแล้วออกมาร่วมเคลื่อนไหวกับผู้ชุมนุมบนถนน ซึ่งเมื่อถึงเวลานั้นความขัดแย้งอาจรุนแรงและบานปลายมากขึ้นกว่าในปัจจุบัน